การใช้งานตัว tuple ในภาษา Rust นั้นคล้ายๆกับการสร้าง array ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเก็บข้อมูล ซึ่งความแตกต่างก็คือตัว tuple เนี่ยเราสามารถเก็บข้อมูลได้หลายชนิดของตัวแปรก็คือหลาย data type อยู่ในตัว tuple เดียวนะครับ สมมติผมกำหนดตัวแปรชื่อว่า tuple 1 ตัวนี้นะครับเราก็จะ assign ค่าแล้วก็ใส่วงเล็บเปล่าๆแบบนี้นี่ก็คือการเขียน tuple ถ้าเกิดเป็นแบบ array เนี่ยเราจะใช้วงเล็บเหลี่ยม ทีนี้สมมติว่าผมใส่นะครับ value ตัวแรกเป็นข้อความเป็น string แบบนี้ ถัดมา value ตัวที่ 2 ให้เป็นเลข 1 value ตัวที่ 3 นะครับผมกำหนดเป็น array vector ขึ้นมา 1 array สมมติด้านในเราใส่เป็นตัว character นะครับตัว a แบบนี้ value ถัดมาสมมติว่าให้เป็นตัว character เปล่าๆ ถัดมาให้เป็น array แบบปกตินะครับ ใส่ value ไปเป็น 1 2 3 ถัดมาสมมติว่าให้เป็นตัวเลขแบบ float ดูบ้าง สมมตินะครับให้เป็น 10.5 สังเกตว่านะครับตัว data type ของ tuple เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเองอัตโนมัติ ก็จะมีตั้งแต่ตัว string slice นะครับ and str ตามมาด้วยตัว integer 32 บิต ตัว vector char นะครับ แล้วก็ตัว character เปล่าๆ แล้วก็มีตัว array 32 บิตนะครับ มี value อยู่ 3 ตัว มี float 64 บิต ทีนี้เราลองจะพิมพ์ออกมาดูนะครับ เราก็ใส่ตัว colon question mark comma นะครับ ตามด้วย tuple 1 ลองรันดู มันก็จะพิมพ์ตัว tuple ทั้งหมดนะครับ tuple เนี่ยมันก็จะพิมพ์ในรูปแบบของในมีวงเล็บนะครับคร่อมไว้แล้วด้านในก็เป็น value ทั้งหมด ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการพิมพ์ทีละตัวออกมา เราก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ก็ บอกว่า print line นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ tuple แล้วก็ใส่ dot ตัว index เข้าไป สมมติว่า index ที่ 0 แบบนี้ index ที่ 0 ก็หมายความว่าเป็นตัวแรก รันดูนะครับ มันก็จะออกมานะครับ index ที่ 0 ก็คือ string สมมติว่าลอง print อีกตัวหนึ่ง เราคอมมานะครับ ตามด้วยตัว tuple 1 dot สมมติว่า 5 สมมติว่า tuple dot index ที่ 5 รันปุ๊บนะครับ มันก็จะได้มา 10.5 ก็คือตัวเลขด้านหลังสุด ทีนี้สมมติว่าผมจะกำหนดตัวแปร tuple อีกตัวหนึ่ง มีชื่อว่า tuple 2 แบบนี้กำหนดนะครับให้มันมีค่าเท่ากับตัว tuple แล้วก็ด้านในใส่เลข 5 แล้วก็เลข 6 ลงไป มันก็จะขึ้นตัว data type ออกมานะครับ เป็น integer 32 บิตทั้ง 2 ตัว เสร็จแล้ว เราลองนะครับนำเอาตัว value ใน index เนี่ยของทั้ง 2 tuple เนี่ยลองมาบวกกัน สมมุตินะครับผมบอกว่าจะนำเอาตัวเลข 1 เลข 1 เนี่ยก็จะเป็น tuple 1 นะครับ dot index ที่ 1 ผมก็ใส่ไปเลยนะครับ tuple 1 dot index ที่ 1 เสร็จแล้วเราจะมาบวกกับตัว tuple 2 นะครับ index ที่ 0 ก็คือเลข 5 tuple 2 index ที่ 0 ก็คือเลข 5 ลองรันออกมาดู มันก็จะนำเอานะครับตัวเลข 1 ของ tuple ที่ 1 เนี่ยมาบวกกับตัวเลข 5 ของ tuple ที่ 2 ก็จะได้ออกมาเป็นเลข 6 ทีนี้นะครับสมมติว่าผมมี array vector อยู่อันหนึ่ง สมมติว่าให้ชื่อ str vac มีค่าเท่ากับเราสร้าง vector macro ขึ้นมานะครับ ใส่เครื่องหมายตกใจแบบนี้ ด้านในเราจะใส่ element เป็นตัว string นะครับ มี 1 2 แล้วก็ 3 มันก็จะขึ้น data type นะครับ เป็น vector แบบ string แบบนี้ ทีนี้ผมบอกว่าเรากำหนดตัวแปรแบบ tuple นะครับ ก็คือเราใส่วงเล็บแบบนี้ ด้านในก็มีตัวแปรชื่อ a ชื่อ b ชื่อ c จากนั้นเราก็จะ assign ค่า abc ตัวแปร abc ตัวนี้นะครับ ให้มันมีค่าเท่ากับตัว tuple ในแต่ละ index ของ vector ผมก็ใส่เลยนะครับ เป็นนำเอาตัวแปรตัว str vec นะครับ แล้วก็ใส่ index เข้าไป สมมติว่า index ที่ 0 comma นะครับ ตัวที่ 2 ก็เป็น index ที่ 1 comma ตามด้วยตัวถัดมาก็เป็น index ที่ 2 เราใส่แบบนี้นะครับ หมายความว่าเราสร้าง tuple ขึ้นมา ด้านในของ tuple เนี่ยประกอบไปด้วยตัว index ของ vector แต่ละตัวก็คือ 1 2 3 แล้วเราก็จะ assign ค่ามันให้มีค่าเท่ากับตัวแปรแบบ vector ที่อยู่ด้านหน้า จากนั้นเราลอง print ทั้ง 3 ตัวนี้ออกมาดู ผมก็จะ print นะครับตัว abc ออกมา run ดู มันก็จะปริ้นข้อความนะครับ 1 2 3 ออกมา ตัวนี้ก็คือเป็นการ assign ค่าแบบตัวแปรแบบ tuple ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานนะครับ เราสามารถใช้ underscore ขีดเว้นว่างไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่าตัว c เนี่ยเราไม่ใช้งาน เราก็เปลี่ยนตัว c เป็น underscore แล้วก็ลบการนำมาใช้นะครับ ก็เหลือแค่ ab แบบนี้ เราก็สามารถทำได้นะครับ